เก็บเก่ามาเล่าใหม่พาคุณย้อนอดีตไปกับเรื่องราวของไทยที่มีค่าควรแก่การจารึกจดจำ สวัสดีค่ะ คนไทยเรากินหมากกันมาช้านานแล้วนะคะ หลายๆคนก็คงจะเคยเห็นปู่ย่าตาทวดเคี้ยวหมากกันอยู่ การกินหมากนั้นเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่อย่างหนึ่งของไทยเรา ปัจจุบันอาจจะเหลือเป็นเพียงวัฒนธรรมพื้นบ้านของชาวชนบทที่ห่างไกลเท่านั้น ทั้งที่แต่เดิมการกินหมากเป็นวัฒนธรรมของชนทุกชั้น นับตั้งแต่เจ้านายชั้นสูงในราชสำนักไปจนถึงชาวบ้านสามัญทั่วไป การกินหมากในประเทศไทยนั้นเล่ากันว่า เรารับแบบอย่างมาจากอินเดีย ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรมหลายอย่างในเอเชียอาคเนย์ รวมทั้งวัฒนธรรมการกินหมากด้วย ตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ เจ็ด และ แปด ชาวอินเดียเริ่มเข้ามาติดต่อค้าขายกับชนชาติต่างๆในเอเชีย และประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ชาวอินเดียเข้ามาค้าขายแล้วก็เผยแพร่พุทธศาสนาด้วย หลักฐานสำคัญที่ปรากฏอยู่ก็คือศิลปะโบราณวัตถุ ตะเกียงสำริดโรมัน ซึ่งพบที่ตำบลพงตึก อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งชาวอินเดียเป็นผู้ซื้อมา และนำมาขายให้กับคนไทยอีกต่อหนึ่ง นอกจากนี้ยังพบพระพุทธรูปสำคัญ ที่ถ้ำเขางู อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ซากสถูปที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี และศิลปะโบราณวัตถุอีกจำนวนมาก ที่พบบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่าชาวอินเดียโบราณได้นำสินค้าและพระพุทธศาสนาเข้ามาสู่ประเทศไทย และได้นำเอาวัฒนธรรมของอินเดียอีกหลายอย่าง รวมทั้งวัฒนธรรมการกินหมากเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยด้วย อย่างไรก็ตามการกินหมากไม่ได้มีแต่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น ในประเทศอื่นๆที่เป็นทางผ่าน หรือเป็นแหล่งที่พ่อค้าชาวอินเดียโบราณเข้าไปค้าขายด้วย อย่างอินโดนีเซียและมาเลเซีย ทุกวันนี้ทั้งชาวอินโดนีเซียและมาเลเซียก็ยังมีการกินหมากกันอยู่ และจากการที่ค้นพบเช่นหมากโบราณ เป็นหลักฐานได้อย่างดีว่าผู้คนทั้งในอินโดนีเซียและมาเลเซียกินหมากกันมาช้านาน ทั้งชนชั้นสูงและชาวบ้านทั่วไป หรือในประเทศอินเดีย ปากีสถาน บังคลาเทศ ก็ยังพบว่ามีคนกินหมากอยู่เป็นจำนวนมาก ซ้ำหมากและพลูก็ยังเป็นสินค้าที่วางขายกันดาษดื่น เหมือนอาหารชนิดหนึ่ง ในสมัยสุโขทัย ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ได้พบหลักฐานในศิลาจารึกว่า ในเมืองสุโขทัยนั้น มีป่าหมากและป่าพลู จึงเป็นไปได้ว่าชาวสุโขทัยจะต้องนิยมกินหมากกันมาก ถึงกับปลูกต้นหมากและต้นพลูไว้ในเมือง เด็กๆรุ่นหลังบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเขากินหมากกันอย่างไร หมากหนึ่งคำนั้นก็จะมีหมาก ใบพลูและปูนแดงเป็นส่วนประกอบสำคัญ หมากอาจจะเป็นหมากสด หรือหมากตากแห้งก็ได้ ใบพลูนั้นจะเลือกใบพลูที่ไม่แก่หรืออ่อนจนเกินไป บางทีก็อาจจะใช้ใบพลูแห้ง หรือที่เรียกกันว่าพลูนาบ คือนำใบพลูไปนาบกับกระทะที่ตั้งไฟจนร้อน เพื่อทำให้แห้ง วิธีกินก็จะป้ายปูนแดงลงบนใบพลู แล้วเคี้ยวไปพร้อมๆกับหมาก รสชาติจะเผ็ดร้อน บางคนอาจจะแกมด้วยการบูน สีเสียด ยาเส้น หรือยาจืดด้วยก็ได้ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน เคี้ยวไปเรื่อยๆ คล้ายกับการเคี้ยวหมากฝรั่ง พอเริ่มจะรู้สึกว่าน้ำหมากเต็มปาก ก็จะบ้วนทิ้งสักทีหนึ่ง ส่วนการกินหมากของคนแก่ซึ่งฟันไม่สู้ดีหรือไม่มีฟัน ก็จะใช้ตะบันตำในครกให้หมากและพลูละเอียดก่อน และจึงค่อยนำมาเคี้ยว ส่วนการกินหมากของชาววังจะประณีตกว่าชาวบ้านเล็กน้อย คือจะเตรียมใบพลูไว้เป็นจีบๆ โดยนำใบพลูมาป้ายด้วยปูนแดง แล้วม้วนพันด้วยสำลี ส่วนหมากก็จะเจียนไว้ให้พร้อม มีการเติมเครื่องหอมบางชนิดเพื่อดับกลิ่น และลดความเผ็ดร้อนของใบพลู อบร่ำยาเส้นให้มีกลิ่นหอม ซึ่งต่างกับการกินหมากของชาวบ้าน ที่จะหยิบส่วนประกอบต่างๆรวมกันตามใจชอบ แล้วใส่ปากเคี้ยวเลย โดยไม่ต้องมีพิธีการมากเหมือนกับชาววัง องค์ประกอบที่สำคัญของการกินหมากอีกอย่างหนึ่ง ก็คือผ้าสำหรับเช็ดปาก เวลาบ้วนน้ำหมาก การกินหมากนั้น เขาจะไม่กลืนชานหมากหรือกากหมากที่เคี้ยว แต่พอรู้สึกว่าหมากจืดหรือหมดรสแล้วก็จะคายทิ้ง เพื่อจะกินคำใหม่ เพื่อความสะดวกในการกินหมาก และการเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหน จึงต้องมีภาชนะสำหรับใส่เครื่องกินหมากด้วย เรียกกันว่าเชี่ยนหมาก เชี่ยนหมากมีหลากหลายรูปแบบ และใช้วัสดุต่างๆกัน ซึ่งราคาก็จะต่างกันด้วย อย่างเช่นเช่นหมากที่ทำด้วยทอง เงิน ทองเหลือง ไม้ ไม้ไผ่ หวาย กระจูด และย่านลิเภา ขึ้นอยู่กับฐานะของเจ้าของว่าจะเลือกใช้วัสดุแบบใด เพราะเช่นหมากนั้นไม่ใช่แค่เพียงภาชนะธรรมดาธรรมดาสำหรับใส่เครื่องกินหมากเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องแสดงถึงฐานะทางสังคมของเจ้าของด้วย เช่นหมากของพระมหากษัตริย์และเจ้านายชั้นสูง รวมทั้งข้าราชบริพารข้าบดี มักจะทำด้วยทองเงิน หรือถมทองที่มีความประณีตงดงาม แต่ถ้าเช่นหมากของคนทั่วไป ก็จะทำด้วยวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น เช่นพวกไม้ ไม้ไผ่ หวาย กระจูด และย่านลิเภา หรือบางทีก็ทำอย่างง่ายๆ เพียงให้ใช้ประโยชน์ได้เท่านั้น การกินหมากเป็นวัฒนธรรมที่แพร่หลายในสมัยโบราณ แม้แต่พระมหากษัตริย์และเจ้านายชั้นสูงในราชสำนักก็กินหมาก เช่นหมากหรือพานพระขันหมาก จัดเป็นเครื่องราชูปโภคที่ใช้ประกอบพระราชอิสริยยศของพระมหากษัตริย์ ดังพระนิพนธ์ของพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลาภพฤทธิยากร ในหนังสือเรื่องพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตอนหนึ่งว่า พานพระขันหมากสำหรับรัชกาลที่หนึ่ง สวดทรงและฝีมือทำงามนัก เป็นฝีมือเอกประเภทเดียวกับพานพระมหากฐิน พานพระบายศรี ซึ่งเป็นชิ้นศิลปกรรมในรัชกาลที่หนึ่ง กล่าวกันว่าพานพระขันหมากนี้ได้สร้างหุ่นไม้ขึ้นทดลองก่อน ไม่ได้ทรงงามดีพอใจแล้ว จึงลงมือทำด้วยทอง ในสมัยโบราณการกินหมากเสมือนเป็นส่วนประกอบในชีวิตประจำวันของคนไทยอย่างหนึ่ง แทบทุกบ้านจะต้องมีเชี่ยนหมากประจำบ้านไว้กินกันเองในครอบครัวและใช้รับรองแขกด้วย การกินหมากก็จะกินกันทั่วไป ไม่ว่าชายหญิงหนุ่มสาวคนเฒ่าคนแก่ จนดูเหมือนเป็นสิ่งเสพติดอย่างหนึ่ง ผู้ที่กินประจำจนติดก็จะอดหมากไม่ได้เลย นอกจากนี้คนโบราณยังเชื่อว่าการกินหมากจะช่วยให้ฟันคงทนและมีสีดำสวยงาม หญิงไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ถือว่าการกินหมากจนฟันดำเป็นสิ่งที่สวยงาม และความนิยมนี้ก็ได้มีสืบต่อมาจนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นว่าการกินหมากเป็นสิ่งล้าสมัย จึงทรงชักชวนให้สตรีเลิกกินหมาก โดยให้สตรีในราชสำนักเป็นผู้นำ ทำตามพระราชนิยมก่อน คือนุ่งสิ้น ฟันขาว เกล้าผมมวย ต่อมาในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้สั่งให้เลิกประเพณีกินหมาก ห้ามขายหมากขายพลู และสั่งตัดต้นหมากทิ้ง เพราะเห็นว่าการกินหมากแสดงถึงความล้าหลังไม่พัฒนา แต่รัฐบาลในสมัยนั้นก็มิสามารถห้ามการกินหมากได้เด็ดขาด เพราะเมื่อพ้นยุคนั้นมาแล้ว คนไทยก็กลับไปกินหมากกันอีก โดยเฉพาะในหมู่ผู้หญิงและคนแก่ ที่เห็นว่าการกินหมากเป็นเรื่องของผู้หญิงที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ไม่ใช่เรื่องเสียหายหรือให้โทษต่อร่างกายแต่อย่างใด การกินหมากจึงยังคงอยู่กับสังคมไทยเรื่อยมา แต่เมื่อไทยเรารับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามากขึ้น การกินหมากจึงค่อยๆเริ่มเสื่อมความนิยมลง โดยเฉพาะคนชั้นสูงในราชสำนักได้เลิกกินหมากไปในที่สุด ส่วนประชาชนทั่วไปก็ยังคงกินหมากกันต่อมาแต่ลดจำนวนลงเรื่อยๆ ทุกวันนี้ส่วนใหญ่จะเห็นกินกัน ก็เฉพาะคนเฒ่าคนแก่ในชนบทเท่านั้น แม้ว่าวัฒนธรรมการกินหมากจะเสื่อมความนิยมลง แต่หมากพลูก็ยังฝังอยู่ในความเชื่อของคนไทย นับตั้งแต่ใช้เป็นเครื่องถวายพระสงฆ์ในศาสนพิธีต่างๆ ใช้เป็นเครื่องเซ่นถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเป็นเครื่องเซ่นประกอบพิธีกรรม ส่วนเช่นหมากนั้น ถือว่าเป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งของคนไทย เช่นหมากพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ ใช้วัสดุและมีรูปทรงที่งดงามแตกต่างกันไป สะท้อนให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ฝีมือช่างของไทย และภูมิปัญญาของคนไทย ที่สามารถอวดชาวโลกได้